สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาพบกับปกป้องนะครับ นี่วันนี้วันนี้ผมมาปั้นดินน้ำมันนะคะ มันเป็นเออ เหมือนการวาดรูปนะครับ แต่มันเป็นดินน้ำมัน วันนี้ ผม ผมมาปั้นเรียบร้อยแล้วก็คือ Minecraft นั่นเอง นี่เดี๋ยวผมให้ดู Minecraft ลักษณะของมันมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่อันนี้เจ้าชื่ออะไรนะ ครับตัวนี้ผมลืมแล้ว นี่ตัวถัดไปก็คือ creeper นั่นเอง นี่ creeper มันมีสี่ขานะครับ creeper มันสามารถระเบิดอะไรก็ได้ นี่ระวังมันจะไประเบิดบ้านของเรานะครับ นี่
แล้วอีกตัว
อีกตัวก็คือตัว warp นี่นั่นเอง ตัวนี้มันจะ warp ได้นะครับ มันมีลักษณะเออตัวมันจะยาวๆนะครับ ตัวตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นเพราะมันผอม แล้วมันสามารถ warp ได้นะครับ ตัวนี้ นี่ ผมจะสร้างอีกตัวแล้วแต่ดินน้ำมันผมหมด ดินน้ำมันผมสีเก่า เพราะผมยังไม่ได้ซื้อเลย วันหลังผมจะไปซื้อนะครับ นี่ซื้อแล้วมาปั้นให้ดูใหม่ขยับอะไรได้นะครับ ขยับแขนได้เท่านี้ แล้วก็ขา ขา โอ้ขาหักนี่คือ อันนี้ ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับ มีแต่ตัวนี้ถ้าขยับขยับได้นะครับ ขยับตีนได้
ตัวนี้ปกป้องจำชื่อได้ยัง
นี้ได้
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
จำไม่ได้ อ๋อ ตัวที่ผมตัวที่มันถือธนูมันนั่นมันชื่อสตีฟครับ นี่อันนี้ตัวนี้หันหัวได
เอาให้เขาดูก่อน
้ ยกแขนได้นะครับนี่ตัวนี้ไงสตีฟโอธนูหล่นครับ
นี่คือสตีฟ
ใส่ใหม่ก่อน มันต้องปั้นแล้วตั้งไว้นะครับ วันหลังปกป้องจะซื้อดินน้ำมันหลากสีมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม่เหมือนอันนี้หรอก ผมอาจจะซื้อมาเยอะมากเลย งั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย